วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทำโฆษณาจาก AI แบบง่ายๆ จาก Try Nano Banana กันครับ อันดับแรกเรามาทำความรู้จักเครื่องมือตัวนี้ว่ามีความสามารถอะไรบ้าง ความสามารถหลักของ Google Nano Banana หรือที่เรียกว่า Gemini 2.5 Flash Image มีหลายอย่างที่เด่นมากครับ 1. แก้ไขภาพจากคำสั่งธรรมดา หรือ Natural Language Prompt เราไม่ต้องใช้โปรแกรมแต่งภาพซับซ้อน ไม่ต้องระบายแมสหรือทำเลเยอร์เยอะ บอกแค่ว่าอยากเปลี่ยนอะไร เช่น เปลี่ยนพื้นหลัง เปลี่ยนเสื้อผ้า เพิ่มหรือลบวัตถุ มันทำได้เลยตามคำสั่งภาษาธรรมดาธรรมดา 2. การรักษาความเหมือนของตัวละคร วัตถุระหว่างการแก้ไขหลายขั้น Consistency across edit ถ้าเราแก้ไขหลายรอบ เช่น เปลี่ยนมุมกล้อง เปลี่ยนชุด เปลี่ยนแสง มันสามารถรักษาลักษณะเฉพาะของตัวคน สัตว์ วัตถุนั้นให้ดูเหมือนเดิมได้ไม่ผิดเพี้ยนมาก 3. ความเร็วสูง Fast Response Time มีรายงานว่า Nano Banana ตอบสนองรวดเร็ว ใช้เวลาไม่กี่วินาทีในการสร้างหรือแก้ไขภาพ ซึ่งช่วยลดเวลาในการทำงานสร้างสรรค์มาก 4. การรวมภาพหลายภาพ หรือ Blend Image สามารถเอาภาพหลายภาพมารวมกัน หรือเอาลักษณะ สไตล์ Texture จากภาพหนึ่งไปใช้กับภาพอื่นได้ เช่นเอารูปแบบพื้นผิว สี ลาย จากรูปหนึ่งไปใส่อีกรูปได้ 5. การแก้ไขแบบหลายขั้น หมายถึงสามารถถามแก้หลายรอบ เช่น เปลี่ยนแปลงบางส่วนก่อน แล้วเพิ่มลดรายละเอียดทีหลัง โดยที่ภาพยังคงความเป็นจริง และองค์ประกอบไม่พัง 6. Style Transfer หรือการแปลงสไตล์ภาพ เปลี่ยนภาพให้เป็นลักษณะศิลปะสไตล์ต่างๆ ได้ เช่น ภาพเหมือนจริง วาดมือ การ์ตูน Texture แบบเฉพาะเจาะจง เป็นต้น 7. รักษารายละเอียดเล็กๆ ได้ดี เช่น หน้า สายตา โครงหน้า รายละเอียดวัตถุเล็กๆ มักจะถูกเก็บไว้ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบรอบข้างมากก็ตาม
เมื่อเราทำความรู้จักกับ Nano Banana แล้ว เรามาเริ่มสร้างงานจริง ๆ กันเลยครับ
อันดับแรก ผมจะพาเพื่อนๆ คิดคอนเซปต์งานก่อนครับ ผมจะวางเรื่องราวเกี่ยวกับ Product รถหรู มีสาวสวยได้ขับรถในเมืองยามค่ำคืน จากนั้นเราโชว์ให้เห็นภายในของรถ และรูปลักษณ์ของตัวรถมีความสปอร์ตและหรูหรา นี่คือคอนเซปต์คร่าวๆครับ เมื่อได้คอนเซปต์แล้ว เราจะสร้างฉากแต่ละฉาก เพื่อจะนำมาประกอบภาพให้เป็นเนื้อเรื่อง จากเครื่องมือ Try Nano Banana เพื่อเปลี่ยนฉากโดยที่ตัวละครไม่เพี้ยนจากนั้น
เราจะนำรูปทั้งหมดมาทำภาพเคลื่อนไหวใน Veo กันครับ
ก่อนที่เราจะมาทำ Try Nano Banana อันดับแรกให้เราเตรียมภาพหรือสร้างภาพ AI ในแบบนางแบบ และ Product ที่เราจะเอามาใช้ให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมมาสร้างที่ Try Nano Banana กันครับ
สเต็ปที่ 1 กดเข้าไปที่ Try Nano Banana จากนั้นให้ไปกดอัปโหลดภาพ กดตรงนี้เลยครับ จากนั้นก็เลือกภาพที่เราเตรียมไว้ สเต็ปที่ 2 เราจะเขียน prompt ดังนี้ครับ เอาสองฉากนี้มาประกอบให้เป็นฉากเดียวให้หน่อย จะมีรถสปอร์ตจอดอยู่ มุมกล้องจะเห็นด้านหน้าของรถ มีผู้หญิงที่ใส่ชุดราตรีกำลังเดินมาที่รถ มุมกล้องเธออยู่ด้านข้างของรถไม่ไกลมาก
จากนั้นให้กดไปที่ Run Control
รอจนว่าระบบจะรันจนเสร็จ รอไม่นานเราจะได้ภาพที่เราต้องการแล้วครับ ให้เราสังเกตรูปนางแบบจะไม่เพี้ยนเลย ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบฉาก หรืออยากเปลี่ยนสีเสื้อผ้า เราก็แค่เขียนคำสั่งใหม่ ตามที่เราต้องการ แต่ใช้นางแบบคนเดิมโดยที่แบบไม่เพี้ยนเลย ความสามารถตรงนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลย มันทำให้เราง่ายขึ้นกับการทำงาน แถมตัวแบบเราหน้ายังเหมือนเดิม
สร้าง prompt ต่อไปได้เลยครับ สร้างรูป ฉากกลางคืน บรรยากาศภาพยนตร์ภายในรถยนต์สมัยใหม่ ขณะฝนกำลังตก หญิงสาวทันสมัยกำลังนั่งที่เบาะคนขับ สวมชุดราตรีสีดำ เธอไว้ผมยาว ภายในรถสว่างด้วยแสงไฟแดชบอร์ดแบบล้ำสมัย โทนสีน้ำเงินและขาวนีออน นอกหน้าต่างมีแสงไฟเมืองพร่ามัว สะท้อนผ่านหยดน้ำฝน สร้างอารมณ์ดราม่าและเงาสะท้อน หญิงสาวมองไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ มือหนึ่งจับพวงมาลัย แสดงถึงสมาธิและความมุ่งมั่น บรรยากาศทันสมัย เหมือนฉากภาพยนตร์หรูหราและแฝงกลิ่นอายอนาคต มุมกล้องถ่ายกึ่งกลางจากฝั่งผู้โดยสาร เน้นให้เห็นด้านข้างใบหน้า แสงแดชบอร์ดและบรรยากาศเมืองฝนด้านนอก ขนาดรูป 16 ต่อ 9
จากนั้นให้กดไปที่ Run Control
รอจนว่าระบบจะรันจนเสร็จ รอไม่นานเราจะได้ภาพที่เราต้องการแล้วครับ
เมื่อเราได้รูปหรือฉากที่ต้องการเสร็จแล้ว ให้นำไฟล์ทั้งหมดไปสร้างวิดีโอใน Veo กันครับ
ส่วนวิธีการทำภาพเคลื่อนไหวใน Veo ถ้ายังทำไม่เป็น ผมเคยทำคลิปวิดีโอสอนไปแล้ว เดี๋ยวผมแนบลิงก์วิธีการทำ Veo ใต้ข้อความวิดีโอนี้ครับ ลองเข้าไปดูได้ครับ
เมื่อเราทำวิดีโอเคลื่อนไหวจาก Veo เสร็จแล้ว ให้นำคลิปทั้งหมดมาประกอบในโปรแกรมตัดต่อที่เพื่อนๆถนัดครับ
เมื่อเราทำวิดีโอใน Veo เสร็จแล้ว มาดูผลลัพธ์กันครับ
ถ้าคุณไม่อยากตกข่าวเทรนด์ไอทีใหม่ๆ และไม่พลาดทุกข่าวสารเรื่องไอทีเด็ดๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ